สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้องเฮ็ดงานจ้าเฮ็ดงานคือเก่า เฮ็ดงานกับยายแอน Anny Korea คนเก่าเจ้าเดิมจ้าพี่น้อง มามามาเฮ็ดงานจ้า เฮ็ดงาน กังเกียวพี่น้องกังเกียวมื้อนี้ กังเกียวแบบใดวะติ นี่จ้ะ นี่สิเป็น สิเป็นหูหูอันอันนั้นไหมจ้าเฮ็ดสายกระเป๋าจ้า สำหรับสายกระเป๋า เราก็สิเฮ็ดแบบนี้ กางเกี่ยวแล้วก็ เฮ็ดแบบนี้ใส่กับสายจ้าสายแล้วตัวนี้ก็สิไปกอกับข้างกระเป๋าเป็นสายสะพายแหมจ้าสายสะพายสายเบี่ยงเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้างานก็ได้มื้อนี้ มามามาเฮ็ดซอยยายแหน่ สีขาวนี่สองร้อยสิบอัน สี สีดำร้อยสิบอันพี่น้อง สีดำเก้าสิบอันจ้า มามามาเฮ็ดซอยยาย 안녕하세요
예, 예, 예.
<laughs> ลูกค้าจ้าพี่น้อง
사장님만 뭐 하세요?
ลูกค้าจ้าพี่น้อง
예?
사장님 이제 스타 된 거야. 세계적으로 이제 얼굴 나와.
빨리 와요. 같이 유튜브 해.
뭐 그냥 뭐 막 묻었는데?
어디?
찢어지고 하나는 철판 먹고.
ลูกค้าประจำค่ะพี่น้อง เราเอางานมาส่งให้ อันนี้ก็งานของเราล่ะจ้ะ งานของเราล่ะ เราสิเที่ยวอยู่เบิดมื้อละมื้อนี้
음, 끝났거든요.
เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ตื่นขึ้นมากะ เตรียมพร้อม
어떻게 이렇게 자를까요, 근데?
เฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
색깔
그러니까
หลายหม่องหลายบ่อนเฮ็ดอันไร่เฮ็ดนาก็สิแล้ว
눈 눈 먼저 눈에서는 자기가 봐야지.
แล้วเนาะจ้าเนาะ ฝนตกมาใส่ข้าวใส่น้ำก็สิเขียวงาม ทุ่งนา
똑같이 자르라 깎아내잖아.
ได้น้ำได้หนองข้าวก็งามเนาะพี่น้องเนาะ
그러니까.
ดำแล้วพอดีส่วนหลายก็ได้ ดำนาแล้วเฮ็ดหยังต่อพี่น้อง ดำนาแล้วขึ้นไร่ขึ้นภูบ่จ้า ยายแอนก็ เฮ็ดเวียกหน้าเดียวนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้หลายอย่าง ว่าขอแต่ให้มีให้เฮ็ดเนาะจ้าเนาะ ขอแต่มีให้เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่หม้องเก่าคือเก่านี่ล่ะจ้า มื้อเช้านี่อั่นปั่นจักรยานมาอั่น อั่นปั่นจักรยานจากบ้านมาฮอดหม้องเฮ็ดงานนี่ก็สิบกว่านาทีพี่น้อง ว่ามันฝนสิบ่มาห่ำมาได้เครื่องทางจ้าพี่น้องมาได้เครื่องทางแล้วอันเฮลงมาโอ้ยว่าซั่นดอก ก็ได้เห็นเปียกฝนหน่อยนึงพี่น้อง มื้อวานเมียบ้านเฮ็ดงานเมียบ้านกัน ฝนพอลิ่นๆล่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานแข่งฝนเมียบ้านอีกคือเก่า ยังย้านแต่เป็นหวัดย้านแต่เป็นอันไข้เป็นหยังอยู่พี่น้องเอ้ยฝนก็ได้จะแม่นนานเศร้า คันอันปั่นจักรยานอันกลางห่มน้ำยายแอนมันเฮ็ดบ่เป็น มาเด้อมาเด้อมาอั่นกางเกี่ยวซอยยายแอนได้มื้อนี้พี่น้อง สีขาวสองร้อยสิบ สีดำ สีดำเท่าไหร่ก่อนล่ะสีดำสีดำ สีดำร้อยยี่สิบที่ละลืมเราได้เว้าให้ฟังว่าหันยายก็ลืมเด้พี่น้องลืมดีดี มาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดซอยกันคนละสี ยายสิเอาสีขาวหลายกว่าหมู่ เกาหลีส่วนหลายหน้าร้อนเฮ็ดกระเป๋าเฮ็ดแต่สีขาวจ้ะพี่น้องเน้นสีขาว สีขาวสิหลายกว่าหมู่เฉพาะอันหน้าร้อน 여보 여보 춥다 시면은 가방 무슨 색깔 는데요?
검정색.
อืม หน้าหนาวเน้นสีดำพะนะพี่น้อง หน้าร้อนนั่นสีขาวหน้าหนาวสีดำ ยายแอนก็มักสีขาวเด้พี่น้องยายแอนก็มักสีขาวเด้กระเป๋า
여름에는 하얀색.
여름에는 뭐요? 여름에는
그거 지금 끼고 있는 거 색깔.
아, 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 지금 더 ถามแต่คำเก่าเด้พี่น้องอันอันคำว่าฤดูนั่นฤดูนี้ยายแอนลืมดีดี อยู่กันมาตั้งโดนตั้งดีกันเว้ากันบ่ค่อยรู้เรื่องเด้ อย่าเพิ่มเบี้ยยายแอนเด้อพี่น้องเอ้ย เกิดอัน เป็นมื้อเป็นเวรมาทายให้เบิ่งก็สิ นอกจากอยู่บ้านดอกกะ คันมาโรงงานก็อยู่จั่งซี้แหล้วก็มาถ่ายให้เบิ่งชีวิตประจำวันเนาะจ้าเนาะ ชีวิตประจำวันยายแอนยายแอนกับพ่อใหญ่ซ่อน อยู่จั่งซี้ล่ะจ้า อยู่จั่งซี้ล่ะเบิดปีเบิดชาติ แต่ว่ายายแอนนี่คันมีงานให้เฮ็ดนี่ยายแอนเมื่อยปานใดก็สู้ตายแล้วพี่น้องเอ้ย อันอยู่ซื่อๆนี่โอ้ยบ่ได้พอสามมื้อดอก ปวดหัว ให้กินกินนอนนอนอยู่เฮียนนี่บ่เอาบ่เอา อยู่ดีมีแฮงอะ อยู่ดีมีแฮง ขอเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อซะ ให้หยุดแต่วันอาทิตย์ มักแบบนั้นมักมักแบบนั้นเด้ยายแอนพี่น้อง อาทิตย์มึงหยุดมื้อเดียวซะ นอกนั้นเฮ็ดงานโลด ให้อยู่ซื่อๆนี่อยู่บ่ได้ดอกจ้าบ่มักอยู่ซื่อๆ ว่าแต่อยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ อยากไล่เสียงจักพ่อใหญ่ซอนบ่จ้า ไล่เสียงจักพ่อใหญ่ซอนบ่ สวัสดีครับยอโบ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เราเราอยู่ไกลเราอยู่ไกลพี่น้อง ยายก็เลยบ่ บ่เอากล้องยับไปหาเราดอกได้ยินเสียงเราบ่สวัสดีครับเพิ่นว่า ยายกั้งเกี่ยวใส่อันนี้แล้วก็สิเอาไปให้พ่อใหญ่ซอนหยิบสายมันจ้ะ ว่าหันว่าหันมันลูกค้าผู้เพิ่นมาว่าหันอันนั้นเจ้าของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเอา เพิ่นเอาสายมันมาแล้วโอ้ยเอาเสียวสายให้เบิ่งก่อน นี่แม่จ้า อันนี้ละนี่ตัวสายมันจ้าพ่อใหญ่ซอนก็สิ
뭐 하냐 거기서?
พ่อใหญ่ซอนก็สิหยิบใส่จังซี่จ้านี่หยิบใส่จังซี่ล่ะนี่ ตัวนี้ก็สิไปเป็นอันตัวสายกระเป๋าเนาะจ้าเนาะสายกระเป๋าสะพายเห็นไหมจ้า 여보 이거 해수는 얼마요?
백 원.
โอ้ยเฮ็ดอัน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 ละอันร้อยวอนพะนะพี่น้อง ร้อยวอนพะนะเห็นบ่พี่น้องอันพ่อใหญ่อันนี้เราสิเที่ยวอยู่จังซี่ล่ะจ้าเที่ยวอยู่จังซี่ล่ะบ่แม่นว่ายายอันนั้นเด้นี่ล่ะลูกค้าน่ะคันได้เอางานมาให้เที่ยวอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเที่ยวมาแล้วเร่งงานเฮาน่ะ
보다가 부족 한 게? 아니 여기가 있 어.
เที่ยวมาเกี่ยวเฮาน่ะได้ฟ้าวนำก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเอางานมาให้แล้วก็เที่ยว
뭐 야?
บ่พอสามสิบนาทีจ้อย
깐만 해?
เที่ยวมาจอบเอา เราก็ว่าเราบ่มีงานให้ลูกน้องเราเฮ็ดเนาะเราก็สิเที่ยวมาเอาไปให้ลูกน้องเราเฮ็ดนั่นล่ะจ้าพอเราสิได้เที่ยวก็ได้ ที่การกั้งเกี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮ็ดไปนำกันเบิ่งไปนำกันจ้าพี่น้อง ยายแอนก็สิเฮ็ดให้เบิ่งซี้ล่ะ
근데 딱 두 개가 어떻게 나한테 잘랐나 어떻게?
하나 남겨 잘랐는데 하나 내가 칠해봤어 마지막.
ฝนเซาง่ายบ่พี่น้องเอ้ยคันฝนนานเซาหลายอั่น เที่ยวไปเที่ยวมาก็ลำบากพี่น้อง ปั่นจักรยานก็ยากย้านรถพี่น้องฝนตกแรงๆอั่นรถก็ติดเด้จ้า ข้ามไฟแดงข้ามหยังยายโลดย้านอั่นย้านรถใหญ่มันเหลียวบ่เห็นเรายามฝนตกแนวอั่นน้ำมันอั่น ฝนตกมันอั่นถูกหน้ารถเขาแล้วเขาเขาสิเหลียวบ่เห็นเนาะจ้าเนาะยายแอนละย้านจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแอนกับพ่อใหญ่ซอนแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อสิพบสิพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กับ สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะยายแอนสิฟ้าวอั่นเฮ็ดให้มันแล้วซะก่อนค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ เอา คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมยายแอนเนาะจ้าเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอย่าลืมเด้อ